สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ และกดแชร์ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานคือ ที่ข้างบ้านคือเขาทำถนนไอทำไฟครับ แล้วพอนี้เขาตัดไฟครับ แล้วคือไม่ได้ลงคลิปครับ ต้องขออภัยด้วยครับ คือเขาทำไฟทั้งวันเลยครับ เมื่อวานครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ แต่วันนี้มีชดเชยให้พี่คือเด็ดแน่นอนครับ ถ้าพวกพี่ติดตามผมไปนานๆพวกพี่จะรู้ว่าเด็ดสมชื่อแน่นอนครับ มาพบองค์แรกเลยดีกว่า เป็นปู่ทวดหลังหนังสือนะ สมมุติพวกพี่จะปิดบอกผมด้วยนะ ว่า องค์ที่เท่าไหร่ EP ไหนราคาไหนนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ พี่ดูเนื้อหา โคตรเก่าเลยพี่ พี่ดูเนื้อหา ถ้าแบบนี้ไม่เก่าอีกไม่รู้ว่ายังไงล่ะครับ พี่ดู อาจจะผ่านการใช้มาโชคโชนครับ พี่ดู องค์นี้เป็น วอตันนะครับ แต่อาจจะผ่านการใช้มานะพี่ แต่เราแขวนใช้พุทธคุณนะครับ องค์นี้ขอ 2,400 ครับ โทรมาขอรูปเพิ่มเติมหรือโทรมาต่อรองราคาได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหน้าจีนนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านเป็นปี 08 นะครับ วัดช้างให้ครับ หรือคือพระที่ผมนำเสนอถ้าว่าพี่สงสัยตรงไหนคือถามได้เลยนะครับ ว่าเขาออกปีไหนอะไรจัดสร้างไงคือถามได้เลยครับ คือผมบอกหมดนะไม่กักนะครับ แล้วพี่ได้ของดีไปใช้แน่นอนครับ พี่ดูหน้าดูตาเป็น หน้าจีนปี 08 นะพี่ พี่ดูเนื้อ พี่ดูเนื้อหา รอยตะไบครับ องค์นี้ขอ 2,300 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปี 05 นะพี่ แล้วองค์นี้พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านดูความคมครับ พี่ดูหน้าดูตาก่อน เป็นปี05นะครับ เป็นพิมพ์หน้าหนูอะไรเนี่ยพี่ลองไปหาดูครับ พี่แคปไปแล้วไปค้นหาใน Google หรือว่าใน YouTube ก่อนก็ได้ครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งดูความคมครับ พี่ดูรอยปั๊ม ตัวตัดครับ พระแท้ดูง่ายนะพี่ผมว่า พี่ดูเนื้อหา รอยตะไบเก็บล่างนะครับ พระสวยนะพี่ พระโคตรสวยเลย องค์นี้ขอ 2,700 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะพี่ แต่องค์นี้ สภาพสัก 85% ครับ แต่พี่ดูเนื้อ ดูหน้าดูตาท่านครับ ดูความแห้งความเก่าครับ พี่ดูเนื้อหาดูธรรมชาติของไขว่านครับ พี่ดูรูเสียบครับ พระรอดนี่ขอ 2,400 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาผมว่าน่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับพอล้วงนอกอะพี่ ถ้าพอทับจะล้วงในนะครับเป็นเนื้อชินตะกัวนะพี่ แล้วพี่ดูเนื้อตะกัว ขึ้นไข่ส้มๆนี่คือแท้นับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อตะกัวนะพี่ พี่จำผมไว้เลยนะสมมติพวกพี่เพิ่งศึกษาภาพมาใหม่ครับ คือถ้าเนื้อตะกัวขึ้นส้มๆอย่างนี้คือแท้นับหนึ่งนะพี่ พี่ดูตัวยันดูความเก่าครับ พระเก่าคือต้องดูความเก่าเป็นอันดับแรกนะพี่ ความเก่าความแห้งนี่คือมาอันดับแรกเลยถ้าพี่จะศึกษาจริงๆนะครับ พี่ดูดินเบ้าดูอะไรครับ น่าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ วัดหนังครับ องค์นี้ขอ 3,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นกิ่งเฉลิมพลนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ เป็นปี05นะครับกิ่งเฉลิมพลปี05องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ พี่ดูเนื้อหา พี่ดูเนื้อหา แท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูตัวตอกครับ ตอกเฉลิมพลชัดเจนนะมีกิ่งนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ลองค้นก่อนก็ได้ครับเป็นปี05ครับ องค์นี้ขอ2,500ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงเนื้อตะกัวนะพี่ พี่ดูเนื้อตะกัวองค์นี้ครับ ผมเจอแต่เนื้อไม่กระสิทธิ์เนื้อตะกัวเจอน้อยนะครับคือ ที่ผม ไปเอาพระตามบ้านเจอองค์แรกนะครับเนื้อตะกัวเนี่ยเป็นหลวงพ่อทับวัดอนงครับ แล้วพี่ดูไข่ตะกัวขึ้นนะครับธรรมชาติครับความแห้ง แล้วพระแท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูรอยช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอ2,500ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่าน ดูไข่ว่าน พี่ดูเนื้อ ธรรมชาติของพระชัดเจนนะพี่ ดูโรยเล่ด้านหลังครับ ความแห้งความเก่า ดูเสียบครับ พี่ดูรูเสียบขึ้นใยแมงมุมหมดแล้วครับ องค์นี้ขอ2,600ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดนะพี่ พี่ดู องค์นี้อาจจะรอไม่สวยสักนิดนะครับ แต่พระแท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูเนื้อหา ดูฝุ่นจับ พี่ดูด้านหลังขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยครับ รอยช่อด้านล่างครับ แต่ใบกลืนไปหมดแล้วพี่ องค์นี้ขอ2,500ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดอีกนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ แต่องค์นี้แปลกนะพี่ คือน่าจะคือเหมือน เขาสร้างเนื้อทองผสมใช่ไหมแล้วคือพอเขาสร้างเนื้อทองผสมเนื้อสำริดเนื้อตะกัวอะไรคือเนื้อเหลือผมว่านะในความคิดของผมนะครับคือเนื้อเหลือแล้วเขามาผสมสร้างเป็นองค์เดียวกันนะ แล้วพี่ดูเนื้อนะ พี่ดูรอยย่นด้านข้างครับ แล้วพี่ดูเนื้ออะไรอ่ะ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ แล้วพระแท้ดูง่ายนะพี่ แล้วพี่ดูด้านหลังขึ้นพลายเงินนะครับ พี่ดูครับ แล้วแท้ดูง่ายนะพี่ รอยรากผักชีรอยอะไรครับ รอยช่อด้านล่างครับ แล้วเทดูง่ายเลยนะพี่หัวเรือกระดกครับแล้วผ้าหนานะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ องค์นี้ขอ 2,500 ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเงินจอบเล็กนะพี่ พี่ดูก่อนครับ อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนะพี่ดูเม็ดเดือดดูดินเบ้า ดูเนื้อหา พี่ดูหูปิงครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ เป็นจอบเล็กนะพี่ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รอยเก็บตะไบชัดเจนนะพี่ องค์นี้ขอ 2,500 หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จอบเล็กนะพี่ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดเตารีด พี่ดูหน้าดูตาท่านครับดูดินเบ้าดูดินเบ้าดินเบ้า ดูติดครับ ตามซอก พี่เห็นดินเบ้าไหม พี่ดูหน้าดูตาท่านครับดูเส้นหน้าผากครับพี่ดูความคมความลึกบัวครับ พี่ดูด้านหลังรอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว องค์นี้คือเนื้อทองผสมก็ไม่ทองผสมนะครับเนื้อนวะก็ไม่เนื้อนวะนะพี่ พี่ดูรอยช่อด้านล่างครับ แล้วพระเทดูง่ายนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วนะพี่ แล้วพิมพ์นี้นะครับ เทดูง่ายนะพี่ พี่ดูใครตะกั่ว เป็นหลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วนะครับ ผมเพิ่งเคยเจอองค์แรกนะครับเนื้อพิมพ์แบบนี้ครับ พี่ดูรอยหยอดหลังครับ แล้วพระแท้ดูง่ายแท้ตาเปล่าครับ รอยช่อด้านล่างครับ รอยช่อว่ารอยหยอดหลังครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ หลวงพ่อแก้วนี่ขอ 2,600 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อนวะนะพี่ พี่ดูดินเบ้า พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ เป็นพิมพ์เฉลิมพลนะครับเนื้อนวะองค์นี้ พี่ดูรอยช่อแต่งตะไบด้านข้างครับตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ องค์นี้ขอ 4,200 ครับ คือที่องค์ไหนผมเปิดราคาแรงคือผมได้มาแรงสักนิดนะพี่นะพี่ไม่ว่ากันนะแต่ผมว่าถ้าแลกกับของดีๆผมว่าราคาไม่แพงเลยนะครับราคาแบ่งปันด้วยซ้ำครับ ต่อไปครับ เป็น หลังหนังสือเล็กนะพี่ดูเซียนวิ่งครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ แล้วพระแท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูเซียนวิ่ง พี่ดูตัวหนังสือครับ พี่ดูตัวตัดดูด้านข้างครับ รอยตะไบเก็บนะครับ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ และมาโพองค์สุดท้ายครับ ผมได้คู่มากับจอบเล็กเลยพี่ พี่ดูองค์นี้หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่ เป็นสามชายเอาสี่ชายครับสามเอาสี่ครับเดี๋ยวดูก่อน สามชายไหม แล้วพี่ดูหน้าดูตาท่านนะ แล้วพี่ดูเนื้อครับ แล้วพระแท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะ พี่ดูขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยครับ พระโคตรสวยอะพี่ แล้วพี่ดูรอยตะไบด้านล่างครับ คือแท้ตาเปล่าอะ พี่ดู ได้มาคู่กับจอบเล็กเลยนะครับ เป็นพิมพ์ขีดตาสามชายนะพี่ พระสวยนะพี่ พี่ดูสวดทรง ดูช่อด้านล่างครับ มีช่อไหมครับ คือพิมพ์ขี้ตานี่จะเป็นรอยประกบเนี่ยครับ แต่พี่ดูรอยตะไบครับ แท้ตาเปล่าไม่ต้องส่องผมว่า องค์นี้ขอ 3,500 ครับ เดี๋ยวผมนี่องค์นี้กว่า เป็นปู่ทวดเตารีดนะพี่องค์นี้ พี่ดูหน้าดูตาดูฝุ่นครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ พี่ดูรอยช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอ1,300พอครับ ใครเร็วใครได้นะครับ องค์สุดท้ายเนี่ย แบ่งปันครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าพวกพี่สนใจองค์ไหนก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ